ค่ะ คุณเชอรี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชอรี่
สวัสดีค่ะดีเจพี่อ้อยพี่ชอต
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ได้ยินชัดเจนไหมคะ
มาก
อืม
<laughs> ชัดที่สุด
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เออ
อ่ะเรื่องของเชอรี่ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะคือว่าลี่คบกับผู้ชายคนนี้นะคะตั้งแต่สมัยเรียนปีหนึ่งถึงปีสี่
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูง
อืม
แต่ว่าไม่ได้สวยอะไรนะคะไม่ได้สวยไม่ได้บ้านรวยอะไรแล้วก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณสมบัติเนี่ยเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยคิดว่าน่าอยากแบบอยากจะได้
อืม
เพราะว่าเขาค่อนข้างที่มีเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นพ่อบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความไม่ไม่หยาบคาย
อืม
อ่าฮะแล้วก็คือเป็นคนสุภาพว่าอย่างนั้นอืมเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยคือทุกคนรอบข้างนะคะทั้งพ่อแม่เพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ชอบเขาทุกคนเพราะเขาเป็นคนดีเชื่อเชื่อได้ว่าผู้ชายเป็นผู้ชายที่ดีมากๆในสังคมปัจจุบันนี้ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
<laughs> ความดีเนี่ยมันเกิดจากตัวเราเองที่เรารู้สึกว่าทำไมฉันต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรอเพราะว่าเหมือนกับว่าแบบคือคือทางบ้านเขาแล้วก็บ้านเราแล้วก็เพื่อนเนี่ยทุกคนคิดแล้วว่าฉันเนี่ยจะต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนี้แน่นอน
อ้าว อืม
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 ค่ะ
ค่ะแต่แต่ตัวลี่เองเนี่ยกำลังคิดว่าแบบเฮ้ยบ้าหกสิบปีผ่านไปฉันนอนตื่นมาฉันต้องเจออีตาคนนี้แน่หรอเฮ้ยฉันยังแบบเป็นผู้หญิงสาวนะอะไรอย่างนี้ขอไม่เอาอ่ะอืมดันไปขอเขาเลิกค่ะ
ค่ะ
อืม
เหรอ
อืม
ทั้งทั้งที่เขาเป็นคนดีและและสมบูรณ์แบบทุกประการเนี้ยนะ
เหตุผล
คือลี่แค่รู้สึกว่าทำไมฉันต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้คนเดียวไปตลอดชีวิตอ่ะ
อืมมันมันมันมีเหตุผลอื่นอีกไหมเชอรี่นิดนึงเออมันมีเหตุผลอื่นอีกไหม
พอพอพี่เข้าใจไหมคะว่า เออ คือลี่ยังแค่รู้สึกว่าตัวเองยังยังเด็กไงคะ
ก็ยังไม่ได้แต่งงานวันนี้นี่
ก็แค่แบบเฮ้ยไม่เอาอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอาเฮ้ยไม่เอาแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะ ค่ะอ่ะเบื่อเบื่อไม่ชอบคน
เป็นยาอ่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดีเบื่อ
เบื่อเออเจอคนเลวเจอได้ใจจริงๆ
เบื่อคนดี ค่ะ
เอ่อช่วงระยะเวลาที่คบกับเบอร์หนึ่งเนี่ยนะคะมันดันมีเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยเข้ามาแทรก
ค่ะ
อืม
ลี่ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคในเมื่อฉันรู้แล้วว่าตัวฉันไม่ดีและเธอเป็นคนดีงั้นฉันเลิกกับเธอดีกว่าเบอร์หนึ่งก็กลายเป็นว่าลี่ก็เลยคบซ้อนกับเบอร์สองเบอร์สามปรากฏว่าเบอร์สามเนี่ยเลวได้ใจจริงๆ
นี่หัวเราะสมน้ำหน้าตัวเองเหรอจ๊ะฮะ
ใช่ใช่ค่ะมันควรจะสมหน้าจริงๆค่ะ
เออเออเอออ่ะยังไงต่อจ้ะ
เออลี่ก็เลยอ่ะ ปรากฏว่าเบอร์สองจับได้อ้าวมีเบอร์สามแล้วแล้วเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยเขาก็รู้จักกันประมาณหนึ่งอ๋อมีเบอร์สามเลิกกับเบอร์สามไปเลยอ่าลี่ก็โอเคในเมื่อลี่ก็ว่าอ้าวเบอร์สองเนี่ยแหละชัวร์แล้วฉันจะอยู่อีตาคนนี้แหละชัวร์แล้วอืมก็เลยเลิกกับเบอร์สามปรากฏว่าเรื่องมันไม่ง่ายค่ะพี่เพราะว่าลี่ก็คบกับเบอร์สองมาหลั่นล้าไปลี่มันไม่มันไม่ง่ายตรงที่ว่ามีวันหนึ่งดันเข้าโรงพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลี่มี something wrong กับไอ้เบอร์สามมันติดมาด้วย
อ๋อค่ะ
อยู่กับเบอร์สองไปช่วงระยะเวลาประมาณเจ็ดแปดเดือน
อืม
ซึ่งที่บ้านเบอร์สองเขาไม่ชอบเราอยู่แล้วเพราะว่าเราจนเราจนกว่าเขาอ่ะนะคะเขาก็เลยจับลูกเขาเนี่ยไปเรียนเมืองนอก
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยคือจะบอกก่อนเลยว่าทุกทุกอย่างตั้งแต่ลี่เลิกกับเบอร์หนึ่งมาเนี่ยเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นคนดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็คุยกับเขาตลอดแต่คุยในฐานะของเพื่อนนะคะ
อืมค่ะ
คืออัปเดตเรื่องราวชีวิตตลอดเออเนี่ยฉันทะเลาะกับมันฉันไปกินนู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงเธออะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเหมือนเพื่อนว่าเธอเป็นยังไงบ้างคือคุยกับเขาตลอดแล้วเขาก็ทราบว่าลี่มีสิ่งนี้อยู่ในตัว
ค่ะ
ซึ่งติดมาจากเบอร์สาม
อืม
อืม
ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอเบอร์เบอร์เบอร์สองไปเมืองนอกเขาก็เลยทิ้งลี่ตามระเบียบ
เขาคือคนที่
คือเบอร์สอง
เบอร์สองคนที่คิดว่า
สอง เอาเบอร์สอง
ค่ะ
เออจะจะ
พอไปเมืองนอกปั๊บเขาไปเลย
คนคนที่คิดว่าเราเราจะอยู่กับคนนี้แหละ
ถูกใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่นี่หมดแล้วสิสองก็ไปแล้วสามก็ไปละ
ลี่ก็ <laughs> เสียใจไงคะก็เลยกลับไปหาเบอร์หนึ่ง
เคว้งเคว้ง
ค่ะ อ่า
มันเคว้งมากค่ะมันมันมันไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่า คือพี่เชื่อไหมคะเบอร์หนึ่งเขาพูดกับลี่คำหนึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ว่า
อืม
โอ้ยเสียงสั่นเลยเขาพูดเขาบอกว่า ลี่เราไม่เคยโกรธลี่เลยนะ
อืม
กับสิ่งที่ลี่ทำ
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าตอนนั้นน่ะคือเขาเขายังไม่มีรถขับเขายังไม่มีงานทำเขาบอกว่าเรารู้ว่าตอนนั้นน่ะเราจน
อืม
แล้วลี่อ่ะแล้วลี่เหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงที่แบบทะเยอทะยานอ่ะ อืมเราไม่มีที่ลี่เราไม่โกรธลี่ถ้าที่ลี่ถ้าลี่ทิ้งเราไปเพราะเบอร์สองมันรวย ถ้าลี่ทิ้งเราไปถ้าเพราะที่ที่ลี่ทิ้งเราไป
ค่ะ
ลี่ก็เลยบอกเอ้ยขอบใจเธอมากนะที่เธอเข้าใจ
ตกลงเป็นเรื่องนี้
เสร็จทีนี้คือลี่เราเล่าให้ฟังว่าลี่ก็เลยกลับมาคบกับเบอร์หนึ่งใหม่
จ้ะ อืม
แต่ ทุกคนรอบข้างอ่ะ ทั้งแม่ทั้งทั้งทั้งฝั่งบ้านของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ของเบอร์หนึ่งอะค่ะแล้วก็เพื่อนเพื่อนของเราเพราะว่าเราก็กลุ่มกลุ่มเดียวกันอะนะคะ ไม่มีใครยอมรับลี่เลยทั้งทั้งที่ไม่มีใครรู้นะคะว่าลี่เป็นอะไรมีแต่เขารู้คนเดียว
อืม
เพราะเขาบอกว่าแกมันเหมือนกับว่าแกมันเลวที่ทิ้งเขาไป แล้วแกทำเขาแกแกทำคนดีเสียใจอะเนี่ยคือ
อืม
point คือเหมือนกับว่าแกทำคนดีเสียใจ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าพรุ่งนี้ มันจะมีนัดเจอกันในห้อง ลี่ก็เลยก็คุยกับเขาปกตินะคะก็กลับมาคบกับเขาเหมือนก็เหมือนกับว่าคล้ายๆว่าเราเป็นแฟนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเขาก็ลี่ก็เลยบอกว่าเออไปด้วยกันไหมพรุ่งนี้ ก็มาเจอฉันอะไรก็ขับรถไปด้วยกันเขาพูดว่า ทำไมต้องไปด้วยกันด้วย
ค่ะ
ไม่กลัวคนอื่นว่าหรอ เขาอาจจะว่าเธอนะ เธอเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเธอก็เสียหายหรอก
อืม
เพราะฉันเพราะเธอเชื่อเถอะว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะ ไม่มีใครเขารู้สึกดีหรอกถ้าเกิดว่าเรากลับมาคบกัน
อืม เอ้ย
นั่นนั่นคือคำปฏิเสธ
เชอรี่รู้สึกยังไงกับตรงนี้เออเชอรี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ใช่ไหม อืม
เข้าใจเขาอะค่ะ
อืม
อืม
เพราะเรามามาในสภาพที่เราไม่ไม่พร้อมอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะที่หนึ่งคือจำเป็นต้อง ละลาบละล้วงนิดหนึ่งเพราะไม่งั้น
ค่ะ
จะคิดไม่ออกสิ่งที่เชอรี่บอกว่ามันติดตัวมามันคือโรคภัยไข้เจ็บอะไรแบบนี้ป่ะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะอืมค่ะ
อืม ซึ่งคนที่หนึ่งก็ยอมรับในจุดนี้และก็ยอมกลับมาเป็นแฟนเราถูกไหมคะ
เราไปกินข้าวดูหนังแล้วก็ทำอะไรกันเหมือนคนที่เขาเป็นแฟนกันนะคะ
อืมเขารู้ในเรื่องนี้หมดทุกอย่าง
อืม
เขาทราบ
อืม
ค่ะ
ค่ะเพียงแต่อย่างเดียวคือ อย่าไป เจอกันพร้อมๆกันกับเพื่อนเลยเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะว่าเรา
ใช่แล้วก็คือเพื่อนเขาเพื่อนที่สนิทของเขาก็ก็เหมือนกับว่าไม่ชอบลี่อ่ะแบบประมาณว่าอ๋อเพราะมันถูกเบอร์สองทิ้งไงมันถึงกลับมาหาแก
อืม
อืมค่ะ ที่สมสมมติว่าเราไม่พูดถึงคนอื่นที่แบบเพื่อนคนนั้นจะว่ายังไงหรือคนนี้จะไม่ชอบให้ลี่กลับมาอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สมมติเอาเฉพาะความรู้สึกระหว่างลี่กับกับคนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ณวันนี้ลี่คิดว่า มันคืออะไร จากที่ผ่านมาทั้งหมดที่ที่เราทิ้งเข้าไปจนกระทั่งวันหนึ่งเรากลับมาหาเขาใหม่ด้วยลักษณะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอถึงวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างลี่กับ เบอร์หนึ่งณวันนี้ค่ะคิดว่ามันคืออะไรคะ
ตอบไม่ได้จริงๆอ่ะพี่อ้อยพี่ชอตลี่ไม่รู้จริงๆอ่ะว่าว่าว่าตอนนี้ลี่ทำร้ายเขาหรือว่าลี่ทำร้ายตัวเองอยู่อ่ะ
อืม
อืมค่ะ ปัญหาอันหนึ่งคือลี่รักเขาไหมคะ
พี่ลี่ไม่เคยหยุดรักเขาเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเท่าฐานะของแฟนหรือว่าเพื่อนลี่ไม่มีวันไหนตลอดลมหายใจของลี่ตลอดสิบปีที่รู้จักเขามาไม่เคยหยุดรักเขาเลยนะ
ค่ะแต่วันที่ลี่ลี่จากเขาไปในวันที่จะไปเลือกคนที่สองเนี่ยตกลงเป็นเพราะว่าเลือกเพราะเขารวยกว่าจริงๆเหรอคะ
ค่ะ ใช่
อืม แล้วตอนนั้นทำไมถึงคบคนรวยกว่าและมีคนที่สามด้วยอะคะ เออเพราะพี่อยากรู้พี่อยากรู้
คือคนที่สามคือคนที่สองเนี่ยเขาเขาเหมือนเด็กอะค่ะเขางี่เง่า
แต่รวย
ใช่แต่ว่า
ก็ ค่ะ
คนที่สามเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วลี่เป็นคนขาดความอบอุ่นคือคือไม่ไม่ได้สนิทกับพ่อแม่อะไรเงี้ยพ่อแม่เลิกกัน อืมแล้วคนที่สามเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
อืม
แล้วตอนที่กลับมาหาคนที่หนึ่งเหมือนกับที่เพื่อนเขาบอกไหมคะเพียงเพราะว่าคนที่สองเขาไม่ไม่รัก
อะฮะ
ลี่แล้วเขาไม่เลือกเราแล้ว
ไม่ใช่อะค่ะ
อืม
คิดคิดอยู่ทุกวันเลยนะว่าว่าว่าใช่หรือเปล่าแต่ลี่รู้สึกว่าลี่ไม่ใช่อ่ะ
อืมจ้ะ
อืม
ถ้าวันนี้คนที่สองกลับมาเพื่อขอคืนดีลี่ตัดสินใจยังไงคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
เออไม่หรอกที่พี่พยายามจะถามเพราะว่าพี่อยากรู้พี่แอบเห็นใจ เบอร์หนึ่งของพี่เหมือนกันนะว่าในที่สุดแล้วเหมือนที่ตะกี้ลี่ยังสงสัยว่าตกลงลี่ทำร้ายเขาหรือทำร้ายตัวเองเนี่ยพี่ก็เลยอยากรู้ว่าพี่อยากเช็คความรู้สึกจริงๆ
ค่ะ
เพราะบางทีพี่อาจจะเข้าใจลี่น้อยมากก็ได้กับการที่เจอคนดีอยู่คนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอ๋อไม่เอาอะไปละเลิกกันฟึบแล้วไปหาคนที่สองมีคนที่สามด้วยและพอวันนี้ที่กลับมาเนี่ยพี่เลยอยากรู้ว่าการกลับมานั้นกลับมาเพราะรักจริงๆหรือกลับมาไม่ใช่เพราะว่าไม่มีใครใช่ไหม
ค่ะแล้วยิ่งยิ่งพอลี่ตอบอะนะคะว่าลี่ไม่เคยหยุดรักเขาเลยรักเขามาตลอดเนี่ยพี่แอบงง นี่เห็นไหมคะเพราะว่าพี่แอบงงในความรักของลี่
อืมค่ะ
เนี่ยออกมาเพราะว่าคำว่ารักเนี่ยเราต้องเข้าใจมันก่อนว่า
ค่ะ
คนรักกันไม่ทำร้ายกัน
ค่ะ
งั้นการที่เราบอกว่าเราไม่เคยหยุดรักคนนี้เลยนะแต่เพราะว่าคนนู้นรวยกว่าฉันเลยไปหาคนนู้น
ค่ะ
นั่นคือการทำร้ายกันซึ่งเอ๊ะมันรักยังไงเดี๋ยวว่ามันจะมีคำถามเต็มไปหมดเลยกับกับเรื่องราวของลี่เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามพี่พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่อยากให้ลี่แบบอยู่นิ่งๆแล้วตั้งสติดีๆก่อนแล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดอะค่ะมันมันดูเหมือนแบบเราไม่ได้ควบคุมสติอะ เนี่ยออกมาคือนี่แบบแบบไอ้คนนี้รวยกว่าไอ้คนนั้นอะไรแบบดูทุกอย่างมันแบบอะไรเงี้ยพอคนนี้เลิกทิ้งคนนี้คนนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมันฟังปุ๊บแล้วมันจะรู้สึกเหมือนอันหนึ่งว่าเฮ้ยสติอยู่ตรงไหนก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ว่าชีวิตลี่อาจจะไม่ต้องเป็นคนที่หนึ่งหรือคนที่สองหรือคนที่สามก็ได้แต่ลี่ต้องหาจุดยืน
ค่ะใช่
ในชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อนกับคำว่าความรักของลี่ให้ได้ก่อนแล้วแล้วลี่ถึงจะมีโอกาสที่จะรู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไงหรือหรือจะอยู่กับใครต่อไปอาจารย์ลี่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างที่ลี่ว่าตะกี้คือไม่ใครก็ใครทำร้ายกันข้างหนึ่งอะ
อืม
ถ้าลี่กลับมาหาเบอร์หนึ่งเพราะว่า ลี่อาจจะบอกว่ารักเขามาตลอดแต่ในที่สุดแล้วจริงๆก็คือพออีสองกับสามมันทิ้งใช่ไหมละฉันก็เลยยังไงฉันก็ต้องมาคว้าอีหนึ่งไว้อะไรเงี้ยคือเรื่องออกมาคือมันมันเป็นความก้ำกึ่งตลอดมันไม่มีอะไรฟันธงได้สักอย่างเลยว่าลี่กำลังทำอะไรอยู่ด้วยมีสติและนี่คือความรักของฉันฉันรักคนนี้ฉันถึงได้อยู่กับเพราะฉะนั้นลี่ต้องหาสติให้เจอก่อนอันแรก
ค่ะแล้วเวลาที่ที่ลี่บอกว่าอุ๊ยพอเวลาที่เพื่อนๆนัดกันแล้วเขาจะไม่ไปพร้อมกับเราพี่กลับมองว่าอันเนี้ยเป็นการดูแลเชอรี่อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เพราะในที่สุดแล้วคนไม่ด่าเขาหรอก ใช่ปะ
ค่ะ
แต่เขาด่าเรา
ใช่
และเขาก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมาด่าเรา นะคะเพราะฉะนั้นในวันที่เขาเลือกเราแม้ว่าเราจะมีเงื่อนไขในชีวิตที่มหัศจรรย์มากก็ตามทีนะพี่ยังเชื่อว่าในส่วนหนึ่งคือเขารู้สึกดีกับเชอรี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอีกนิดอีกหน่อยที่เราจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมไปพร้อมฉันไม่ได้พี่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นวิธีการในการดูแลเราก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าไม่พร้อมก็ไม่จำเป็นต้องไปเจอกับใคร เราดูแลกันสองคนอย่างมีสติและช้าๆนะคะเพราะเวลาที่เราตัดสินใจทุกอย่างเร็วจะมีปัญหามาให้เราแก้แทบไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
นะ นะคะลองค่อยเป็นค่อยไปและอย่าลืมดูแลตัว
ค่ะ
จ้ะดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด
เองน้องลี่
ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนด้วยนะ
นะคะ
จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้การกลับมาครั้งนี้เป็นความรักที่ดีดีจนเชอรี่คิดว่าคิดเลยว่าโถถ้ารู้อย่างนี้ฉันจะไม่ทำร้ายเธอแม้แต่วินาทีเดียว
ค่ะลี่ลี่รู้แล้วค่ะ
นะโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะลี่
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะเห็นไหมคะหลายครั้งที่ ผู้คนฟัง Club Friday จะอุทานคำเดียวกันว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
ค่ะ
มีจริงค่ะ
จริงๆอย่างเมื่อกี้ค่ะน้องเชอรี่เนี่ยที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่องเริงหัวเราะเสียงดังจ้ะ
ค่ะ
แต่จริงๆข้างในเขาแย่มากนะ
ใช่ค่ะคนที่สามารถหัวเราะให้ตัวเองขนาดนี้เนี่ยแปลว่าข้างในคงจะผ่านการเสียใจมาเยอะมากทีเดียวนะคะอ่ะเบรกฟังข่าวก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะคนที่เธอไม่ยอมรับใน Club Friday คืนนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณ